เที่ยงนะคะเอาจ่อที่ครกเลยนะคะคนสวย แต่แซ่บแต่แซ่บแล้วกันเสียง ฟังเสียงนะคะ ตำบักหุ่งค่ะ อืม อืมแล้วก็เริ่มแบบ ไอ้ฟี เต็มหน้ากูเลย
พอไป
มันแล้วผุดแล้วเนาะ ถ้าจะมันแล้วผมคนสวยพ่อจะไหนว่าแต่ต่ำอยู่ อันสร้างกล่องกระดาษที่เฝ้า จะรีบไปไหนจ๊ะไม่ดำนาเหรอ
เปล่าจ้า
นี่ไปดำนาเหรอจ๊ะยังไม่ได้ตำเลย
ใส่เครื่องก่อน
อันพับพีมาให้คนสวยหน่อยจ้ะ พับพีเธอมีไหมคนสวย อันนี้คนสวยปะทะคนสวยนะคะ โอเคค่ะ
ช้อนไง
ช้อนน้อยกับบ่มีแต่สอนไง ไม่เป็นไรค่ะ ชาวบ้านชาวบ้านนะคะ จ่อที่ครกนะคะคนสวยอืมค่ะดูกับมืดตื้อๆเลยเห็นหูค่ะเนี่ย น่ากินหอมหอมนะคะคนสวย เป็นแซ่บค่ะ วันนั้นเราเห็ดอันแกงน้ำใหม่กับ แซ่บๆเนาะแกงน้ำใหม่เนาะ
แกงมันมาต้ม
อืม
ขมมาสั่น
แซ่บด้วยเหรอผมไม่บอก
อืมแซ่บไหมร้านขม ขมน้ำบริต้ม
ชิมซิคนสวยชิมซิ กินได้ไหม พอยัง จะก็อยากกินเรียกแกงน้ำใหม่
อืมพอดีอะไร
บอกไอเดือนมาให้เยอะเดี๋ยวไปหาแกงน้ำใหม่ ไอเดือนนี้โอเคค่ะปิดแล้วค่ะ จบ ไอเดือนไปหาหน่อใหม่นั่นเอามาเอามาเอากลับไปให้งานเขาเมิดเขางานศพหมดมา เดี๋ยวบอกมันเอามาให้อีกเดียว